พี่วายบายท้ายประดับส่งข้าวประกวด พร้อมแล้วสตาร์ทอ้าวสตาร์ทแล้วนี่หว่าลืมไปพร้อมแล้วเบิร์นโลด เอาเลยเอาเลย แสบดากซะเหลือเกิน เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม
ไปไหนมาเนี่ย
ดิวล้อลอยครับ
อะ
ดิวดิวล้อลอยครับ
อะไรนะ ดิวล้อลอยเย้ดิวล้อลอยสโลแกนเขานะเฮ้ยดิวเป็นคนขับคันนี้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
อือหือก่อนอื่นเลย ท่านไปไหนมาครับ
มาแต่ ทำงานครับ
โอ้โห ทำงาน
ลาลาครึ่งวันครับวันนี้
ฮะ
ลาครึ่งวันครับ
เพื่อ
เพื่อมาถ่ายคลิปครับ
โอ้โหไอ้น้องเลื่อมใส ของแท้มาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จ่ายค่าไอ้ครึ่งงานไอ้ครึ่งครึ่งวันให้เอออ่ะโอเคตามนั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้มึงเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนให้เอออ่ะโอเคมามาดูกันหน่อยดีมอันดับห้า
เอ็น จี โอ
เอ็น จี โอ จอหอโคราช
จหโคราชครับ
นะครับนะเอาเดี๋ยวดูทรงก่อนเลยแต่ว่าแปลกๆตรงนึงก็คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยางนี่ใช้ยางนี่เหรอ
ใช่ครับ
ทรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย ปกติเขาต้องถอยล้อไปไกลๆไม่ใช่เหรอ พี่ดิว
มันเป็นเป็นสูตรครับ เป็นสูตร
มันเป็นสูตร
สูตรของทางร้านครับ
เอาสูตรไผสูตรมันเนาะเอาเนาะ
ใช่ครับ
เออเอาตามนั่นละอืมโอ้โหนี่นะฮะสเตอร์ถาดเข้าหมาทุกคนโคตรใหญ่อะ โอ้โหคืออันเนี้ย คือไม่เอาไม่เอาสี่ร้อยสองไม่เอาพัน
ใช่ครับ
เอาแค่สองร้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่อยขี่ง่ายครับ
ก็คือ ฮะ
ค่อยขี่ง่ายครับ
มึงใช้คำว่าขี่ง่ายสองร้อยหนึ่งเมตรเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย มันง่ายยังไงวะดิวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยเทคนิคขับสองร้อยหนึ่งเมตรพี่ดิวพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม ขับยังไงวะ
ได้ครับ
เพราะผมเห็นหงายแบบปิ้นท้องหลายคันแล้วนะ เราเราเราหงายไหมเรายกไหม
สับเกียร์กลางอากาศครับ
อ๋อเขาเรียกว่าสับพา
ครับ
เฮ้ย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  โคมึง
<laughs>
เฮ้ย แต่ดีนะเขาไม่ได้มาทางนี้ โค้งมา ไอ้ดิวเอาไงดีวะ
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โห ตามนั้นโอเคไม่กลัวนะแต่จริงๆเราเราไม่ได้ถ่ายแบบยามวิกาลนะครับแล้วก็รอบๆตัวเราก็จะไม่มี บ้านคนนะครับในระยะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตรนะครับสังเกตดูนะฮะ ไม่มีบ้านคนนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เสียงอะไรมากมาย
ใช่ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นถ่ายได้สบายใจ นะอันนี้ผมพยายามปลอบปลอบปลอบกูเองนี่แหละเออ <laughs> เอา
ไม่ไหวก็แค่ยกครับ
มา อะไรนะ
ไม่ไหวก็แค่ยก
ไม่แพ้ก็แค่ยกเอายกกลับบ้านเหรอ
ยกขึ้นหลังกระบะครับ
<laughs> เราไปจ่ายค่าปรับที่โรงพัก
ใช่ครับ
โอ้โหน้อง เอามาดูมาดูดูข้างล่างนะครับนะนี่นะฮะทรงของเขานะครับนะเอออันนี้สูตรของทางร้าน
Can I get a
ไม่ต้องยืดออกไปไกลก็ได้
ใช่ครับ
นะฮะแล้วแต่เราต้องบอกว่าสูตรใครสูตรมันนะเนาะ
ใช่ครับ ไม่ชอบย่นครับ
เออ
ไม่ชอบย่น
ไม่ชอบย่นเออ
แต่ชอบยืดครับ
แต่ชอบยืด หมายถึงอะไรวะเนี่ย หมายถึงรถไหมเนี่ย
หมายถึงรถครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคกูนึกว่าเป็นเรื่องอื่นนะโช้คหลังก็แปลกๆนะ เอส พี เอ็น นะฮะตัวนี้สูงเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย แปด
เก้าห้าไหมหรือสองแปดป่ะ
สองแปดห้าครับ
สองแปดห้า
ครับ
ใช่ไหมตัวนี้ปรับ
ใช่ครับ
rebound ได้จริงไหม
ปรับได้ครับแต่
เออปรับได้จริงแหละ
แตกแล้วครับ
แตกแล้วอ่ะ
ครับ
เออ เอส พี เอ็น ดูอยู่ก็ ถ้ายังไม่ถึงหกเดือนก็น่าจะเคลมได้นะแต่น่าจะรอนานหน่อยนะเออ <laughs> อ่ะโอเคปรับ rebound ได้นะครับนะพวกเซ็ตโช้คพวกอะไรเนี่ยใครเป็นคนจัดการ
ช่างจัดจัดการเองเลยครับ
อ๋อไอ้บีมเหรอ
ครับ
บีมเป็นคนจัดการเองแสดงว่าเวลาเราลงสนามปุ๊บบีมก็จะอยู่หลังรถตลอด
ใช่ครับ
อืมอันดับห้า เอ็น จี โอ นะฮะถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนะเออแต่ผมเพิ่งเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าสองร้อยหนึ่งเมตรเนี่ยมันทำมันไม่ต้องแบบถอยไปไกลก็ได้
ใช่ครับ
อ๋อว่าสูตรใครสูตรมันเนาะอย่างที่บอกกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ไล่หาเอาครับ
เออขับยากไหมดิว
ไม่ยากครับสำหรับผม
สำหรับสำหรับดิวนี่ไม่ยากเพราะว่าเออมันมันชินแล้วป่ะ
ชินแล้วครับ
มันชินแล้วใช่ไหมอันนี้ลงรุ่นอะไรเนี่ยคันนี้
ลงรุ่นห้าสามข้าง
ห้าสามลาซาด้าอ่ะข้างเปิดเหรอ
ข้างเปิด ข้างเปิดครับ
อ๋อคันนี้ข้างเปิด
ครับ
กล่องเดิมไหม
กล่องเดิมครับ
อ๋อข้างเปิดกล่องเดิมนะฮะนะเออเฮ้ยอธิบายคำว่าข้างเปิดหน่อยเผื่อแบบบางคนไม่รู้ข้างเปิดมันคืออะไรดิว มันทำอะไรได้บ้างวะ
ข้างเปิดก็คือ ถอด มัดไฟตรงนี้ออกครับมัดเอิน
มัดไฟ
ถอดมัดไฟออก
เออเผาจานไฟได้ไหมวะ
เผาได้ครับ
เผาอะไรเขาเขาเรียกว่าเผาอ่าล้อแม่เหล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
เผาได้
ครับ
ไม่ผิดกติกา
ไม่ผิดครับ
เออเพราะว่ายังอยู่ในกติกาอยู่
ใช่ครับ
นะมีอะไรอีกที่ทำได้ข้างเปิด รู้ไหม
ฟังคัดครับฟัง
ฟังคัด
ฟังคัดแต่งได้นิดหน่อยครับ
ครับ อ๋อแต่งได้นิดหน่อยก็คือแล้วแต่จะทำ
ครับ
อืมแต่ว่าไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เกินไม่เกินกฎหมายกำหนด
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เกินกติกากำหนดเออเออเออ หลอนแล้วกูหลอนแล้วเห็นแวบๆมาเมื่อกี้ดีไม่เปิดไซเรนมาด้วยไอ้เหี้ยกูตกใจแล้วกูเอออ่าคันเกียร์คันเกียร์คันเกียร์เนี่ยน่าสนใจตรงนี้ไว้ทุกคนคันเกียร์นะครับสองร้อยหนึ่งเมตรนะฮะเขาจะเอากดลงต่ำกว่าปกติ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่ออะไรวะดิว
เพื่อให้ขี่ง่ายครับแล้วแต่คนแล้วแต่คนถนัดครับ
ขี่ง่าย แล้วแต่คนถนัดด้วยแต่ส่วนมากเขาทำทรงนี้ไหม
ใช่ครับ โซประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ไหม เหรอ โอ้สแตนโคตรเท่เลยว่ะทำกันเองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
เอาเลย
ใช่ครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บีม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 โอ้โหไอ้บีมบีมมึงเติมสิงแล้วอ่ะบีมบีมมานี่หน่อยเดี๋ยวเอาสแตนลงให้ดูหน่อยเดี๋ยวให้พี่ดิวลองเอ่อทำท่าแบบขับกำลัง test อะไรอย่างเงี้ยกำลังจะออกตัวอะไรเงี้ยพี่ดิวพี่ดิวเอาดึงดึงดึง ดึงหน่อยดึงหน่อย ปั๊บเอาเอาซ้อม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  เรากำลังจะออกตัวท่าอยู่ยังไง
นี่ครับ
อย่างนี้
ใช่ครับ
อ่าอ๋อยังโอ้กดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห อ๋อกดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะมันใส่ดาวเทียมแบบรองเท้าแตะอย่างนี้ไม่ได้นะในสนามอ่ะ
ใช่ครับ
เอออันนี้คือซ้อมทดสอบให้ดูนะครับนะปึ๊บอ่ากดหนึ่งกดหนึ่ง
กดหนึ่งครับ
ปึ๊บออกตัวปั๊บ
ครับ
หน้าลอยนิดนึงทำไง
สับสองเลยครับ
สับพาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันไม่จังหวะที่แบบเรายกคันเกียร์ขึ้นเนี่ยมันมันไม่ลอยต่อ
ไม่ครับ
อ๋อเราเร็วกว่า
ใช่ครับ
อ่าโอเคตามนั้นคือจบอ้าวบีมบีมบีมมามามาตั้งต่อตั้งต่อตั้งต่อเดี๋ยวมาแจกทรงกันหน่อยนะครับนะเฮ้ยผมเห็นจุดหนึ่งแล้วผมสงสัยมากเลยเดี๋ยวไปต่อชุดหน้านะครับนะเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมตาฝาดหรือไงเนี่ยพี่ดิว
ครับ
เหมือนแกนโชคมันกระบอกโชคมันงองอเฮ้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แมนบอ
แม่นครับ
บีมมันเอาตัวมาเบิ่งซอยไอ้ดูเอามันงอป่ะเนี่ยฮะมันเป็นโค้งๆไหม
มันเป็นสูตรได้
ฮะ
มันเป็นสูตรของทางร้านครับ
แมนบอวะแมนบอเอาติมันหลอกตากูเหรออ๋อเหรอเออเฮ้ยเอาคอมเมนต์หน่อยฮะงอไม่งอ <laughs> เฮ้ยมันหลอกตามากเลยนะเออเอาโอเคชุดบนเป็นแผงคอมิเนียมอันนี้ผมแนะนำนะครับนะใช้ในสนามเท่านั้นอย่าไปหาขี่เล่นนะอันตราย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับอาจเสียชีวิตได้ครับ
เคยเห็น เหรอ
ครับ
เคยไหมเคยไหมเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เคยแบบเพื่อนๆทีมงานอะไรเงี้ยแผงคอขาดอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่เคย ไม่เคยนะครับ
ไม่เคยแต่ว่ารู้เลยว่าอันตราย
ใช่ครับ
ต้องในสนามเท่านั้น
ครับ
นะครับนะหรือว่าเป็นรถจอดโชว์อะไรเงี้ย
ครับ
เท่านั้นนะครับนะไม่แนะนำถ้าเกิดเอาไปใช้งานแบบในชีวิตประจำวันนะครับนะอ่ะโอเคชุดหน้าวงล้อเอสตองหน้าหลังเลยนะครับนะขอบเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้นะหนึ่งหนึ่ง
ขอบหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองไหมวะ
ใช่ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะพิวยางสี่ห้าแปดสิบแล้วก็ข้างหลังเอาไปดูข้างหลังหน่อย
ข้างหลังสี่ห้าแปดสิบเหมือนกันครับ
วกมาหน่อย เหมือนกันนะครับนะโอ้ยดุมย่อน่าสนใจพี่ดิว
ครับ
ดุมย่อโคตรเท่เลยว่ะอย่าบอกว่านายเอาดุมย่อไปกึงอีกรอบนึงนะ
ใช่ครับ ซื้อมาแล้วก็กึ่งนี่ครับ
เฮ้ย เลอโอ้โหเฮ้ยไล่เบา
ใช่ครับ
โอ้โหเอ้ยแต่มันก็เท่ดีนะ
สวยครับ
มันเหมือนกับว่าไล่ให้มันบางลงกว่านี้เหรอ
ครับ
ใช่ไหม
มีผลอยู่ครับ
มีผลเหรอ
ใช่ครับ
คือเก็บทุกรายละเอียดว่างั้นเถอะ
ครับ
โอ้โหเฮ้ยลืมถามเลยกติกาเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อย ยี่สิบห้าโลครับ
ร้อยยี่สิบห้าโล
ร้อยสิบห้าได้หมดครับ
ได้หมดเลยแล้วตอนที่เราได้อันดับห้าเนี่ยเราลงไปน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบห้าครับ
เดี๋ยวร้อยสิบห้านะครับนะเฮ้ยสรุปว่าคางเดิมมันคางเปิดเนี่ยเริ่มง่วงแล้ว
ข้างเดิม เปิด
อ๋อสองรุ่นเลย
สองสองลงเลยนะครับ
อ๋อสองรุ่นลงสองรุ่นนะครับแต่ที่ได้ที่ได้อันดับห้าคือข้างข้างเดิม
ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะครับนะโอ้แถวนี้เขาใช้ท่อ พี พี วาย ว่ะอ่า คิดชื่ออะไรนะคิดชื่ออะไรนะ
ช่างตองพยัคฆ์ครับ
พี่ตองพี่ตองอ่าถ้าเห็นคลิปอ่าสปอนเซอร์ได้นะครับนะ ที พี วาย นะครับนะอ่าขอสเต็ปขี่เล่นแบบกระดกกระดกหน่อยนะครับนะมันเท่ดีนะพี่นะนะ
ท่อแรงครับ
เออท่อแรงนะครับนะ ที พี วาย เห็นหลายคันมากๆเลยนะครับนะอ่า ที พี วาย มหาสารคามนะโอ้โหข้างล่างนี่เป็นยิงทรายปะเนี่ยเอาไม่ใช่มันโดนอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับ
อะ
ยิงซ้ายครับ
ไอ้ท่อนนี้ยิงทรายเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วท่อนอื่นท่อนอื่นไม่ยิงทราย
ไม่ ท่อนท่อนท่อนอื่นไม่ยิงครับ
เออบีมบีมบีมเติมเสร็จยังบีมมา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  ขอดูหน่อยขอดูหน่อย คันนี้คือดรีมทรงเชงนี่มันเป็นรถที่แบบ เตี้ยมากๆเลยนะทุกคนนะขอดูทรงก่อนปิดคลิปหน่อยเอา stand ลงให้ผมหน่อยลูกพี่ คันโอ้โหดรีมเนี่ยถ่ายคันไหนคือแบบเตี้ยมาก นิ้วหนึ่งสอดนิ้วหนึ่งฟิตอะไรอย่างเงี้ยโอ้คันนี้ไม่เตี้ยนี่หว่า เอ้ยมีระยะยุบไหมเนี่ยดิว
มีครับ
มีฮะกดดิกดดิ เออเออเน้นขี่สบายโอ้ระยะยุบก็เยอะอยู่นะ เออคันนี้ สองนิ้วชิวๆครับน้องๆอ่าโอเค นะครับอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมกับดรีมทรงเชงสองร้อยหนึ่งเมตรอันดับห้า เอ็น จี โอ จอหอ นะครับนะ บีมส่งเข้าประกวดเฮ้ยเวลาเวลาเขาเขาประกาศชื่อเขาประกาศยังไงวะ ซ้ำเนี่ย อู่ช่างบีม ซ้ำเนี่ย
ใช่ครับ
ซ้ำนี่ตีเดียว
นั่นครับ
เอาซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แล้วไปเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณดิวแล้วก็ทีมงานอู่ช่างบีมท้ายประดับด้วยนะครับนะ ประดับนะครับไม่ใช่ประดับนะครับผมนะอ่ะโอเคสวยๆงามๆครับน้องๆเดี๋ยวให้ไอ้ดิวไปทำงานต่อคงไม่ทำแล้วแหละลางาน
ใช่ครับ
นะอ่ะโอเคสวัสดีครับ
ลาออกดีกว่า
ฮะ
ลาออกดีกว่าครับ
ลาออกดีกว่าไม่ใช่ลางานนะลาออกดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้านายมาดูคลิปละหายนะอ่ะพรุ่งนี้ไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะไอ้น้องไม่ว่าอีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เจอใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก